เอาละนะวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้พูดไปว่าเดี๋ยวเราจะไปกู้รถ ละกันนะครับที่ผมครับไปเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับวิดีโอที่แล้วกว่าจะขึ้นได้นะครับที่ผม เป็นไรครับเนี่ยเป็นไรครับเนี่ยฮัลโหล แล้วสภาพรถนี่โอ้โหรับไม่ได้ แล้วผมจะไปได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยพี่หลบทางหน่อยดิพี่หลบทางหน่อยดิลูกพี่ เดี๋ยวเราหลบทางหน่อยละกัน มึงหลบทางเขาจะตกเองนะพี่นะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เราก็จะเอาคันนี้ไปทำงานกู้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ถอยครับถอยยาวๆครับท่านผู้ชมครับ ถอยยาวๆครับผมถอยยาวๆ โอ้ ได้กู้สักทีเว้ยแม่กว่าจะได้ไปกว่าจะได้ทำกว่าจะได้อะไรดิ มันนานซะเหลือเกินเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เสียงแต่ที่ไพเราะกูถอยยากมากนะ ถอยยากจัดๆเลยนะ บอกเลยว่าถอยโคตรยากอะมุมมองนี้ถอยไม่ได้เลยนะ มองอะไรไม่เห็นเลยน่ะ โอ้โหแล้วอะไรก็บั๊กไม่รู้เนี่ยกระจกเป็นก็เบี้ยวไปมั่วซั่วถั่วเขียวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคครับผมเราถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะ รถที่เราจะไปกู้คือรถคันข้างล่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง โอ้ โห โอ้โห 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 เฮ้ยถึงเฉยว่ะโอ้ยครับเดี๋ยวเราต้อง กู้ดึงขึ้นมานะท่านผู้ชมครับผมจะกดตัว F นะครับท่านผู้ชมครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วนะเอาแล้วนะ เย้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับอันนี้เป็นภารกิจนะท่านผู้ชมครับก็ เราส่งตรงนี้เสร็จเราดึงตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็มาส่งตรงบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาเลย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  มาแล้วครับเอาครับ มาแล้วครับ โอ้โห ไปครับท่านผู้ชมครับ ดีแล้วภูเขามันยังกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาขึ้นโรเบตกันครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ ไปครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ไปครับผมไปครับ โอ้โหโอ้โห ง่ายซะเหลือเกินเนาะ แต่ว่ามันยากตรงทางนี่แหละไม่ 2-3 วันไอ้บ้ามันนานยิบหายไปวอดเลย โอ้โห มีชุดซ่อมยางด้วยปะเนี่ยชุดซ่อมรถด้วยได้ไหมเนี่ย ไปกันเลยครับลุยกันต่อเลยครับผม ตอนนี้มันกี่โมงแล้วครับเนี่ย5 โมงเหรอไม่เอาช่วงเช้าได้ไหมล่ะช่วงเช้าในนี่ ปัดเท่าเอ้ย เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นเนินนะครับทุกคนครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหดูควันเลย ควันหายหรือเปล่าครับเนี่ย โอเค โอเค ผมว่าจะเอารถไอ้ข้างหลังเนี่ยขึ้นโลเวตอ่ะ คุณดูคิดว่าได้ไหม โอเคเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปต่อหางโลเวตก่อน อันตรายชิบหายเลย อันตราย อันตรายมากนะครับ อันตรายมากอันตรายมากอันตรายมากแม่งอยู่บนภูเขาอ่ะข้างล่างก็เป็นเหมืองนะครับแบบนี้คือ แบบนี้มันดีจัดๆเลยแบบเนาะท่านผู้ชมเนาะมันดีมากๆเลยอ่ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยทำไมบนภูเขามันมีหล่มด้วยวะเนี่ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ยลูกพี่พี่ไปทางไหนพี่จะหล่มทุกที่ไม่ได้นะลูกพี่นะ พี่จะหล่มทุกที่ไม่ได้นะลูกพี่ โอเคโอเคเอาดีๆเอาดี เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะโอเคเรียบร้อย ผมก็จะเอาหางลงนะครับท่านผู้ชมครับ หางลงเสร็จทำไงหางลงเสร็จก็ไปอาจ้าอาจ้าทำไมมันต่อไม่ได้วะ ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงก็ถอยดิครับผมรออะไรครับ ไม่ถึงก็ถอยดิครับผมรอลายรอลาย ถอยลอยฮะ คือเอาง่ายๆคือผมจะดึงขึ้นให้ได้อะท่านผู้ชม เอาหางลงหน่อยดิ หางลงก่อนโอเค ปั๊บโอเคนะดึงนะทีนี้กดตัว F อย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ กดตัว F อย่างเดียวท่านผู้ชมครับนี่ คืออันนั้นมันสุดแล้วเราก็ใช้ อันนี้เกาะต่อได้นะครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะดึงขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเน่เป็นไง ง่ายซะเหลือเกินเดี๋ยวตอนนี้มันรู้สึกว่าเบี้ยวอยู่ แล้วก็เอานี้ต่อปั๊บดึง เป็นไงอ่ะ เอ๊ะเป็นไง โอ้โหมันง่ายซะเหลือเกินว่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะ ทำการล็อก เอา มันล็อกไว้ได้เหรอ ล็อกได้ปะเนี่ย มันต้องล็อกได้ดิทำไมมันล็อกไม่ได้ โอเคถ้าล็อกไม่ได้เดี๋ยวเราดึงไว้นะครับผม ไม่ให้มันตกนะครับ ไปกันดีกว่าครับลุยกันต่อเลยครับผม ไป เดินทางกันต่อเดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางกลับนะท่านผู้ชม เราจะเอาไปส่งภารกิจเนาะท่านผู้ชมเนาะ ในวิดีโอนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปส่งให้ได้นะครับ ล็อกไม่ได้เฉยว่าหางโรเบตตัวนี้ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยที่จะต้องมาช่วยนายเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะกดตัว C เพื่ออะไรอ่ะ เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะไอ้นาย เหนื่อยนะครับเนี่ย คือผมรู้แล้วว่าภารกิจมันทำยังไงเนาะในเกมนี้เนาะมันไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมครับ มันง่ายชิบหายเลย คือเราจะลงทางลัดก็ได้ถ้าเราไม่กลัวรถเราพังอ่ะ แต่ว่ายังไงก็พังครับท่านผู้ชมมันสมจริงมากครับ ยังไงก็พัง ไปครับ เนี่ยขึ้นเนินนี้จะไหวหรือเปล่ารถเราจะตกหรือเปล่าดูกันนะครับ ดูกันนะครับคือรถข้างหลังไม่ได้ล็อกแล้วจอดอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวกันนะ แล้วมึงพี่จอดอยู่เฉยๆนี่พี่ได้ เอาเฮ้ยมันเปลี่ยนรถไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ผมมาขับไม่ได้เลยครับมันพังจนขับไม่ได้อะ เฮ้ยหินก้อนนั่งใหญ่ปะโถเอ้ย ไปได้ปะเนี่ย คือรถข้างหลังนี่มันจอดไว้เฉยนะมันไม่ได้มีอะไรล็อกเลยนะมีแค่เชือกสลิงผมเนี่ยที่ดึงไว้ไม่ให้มันไหลไปข้างหลัง คือมันจะไหลไปด้านข้างก็ได้นะ ไหนเห็นไหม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  มีแค่สลิงผมนะที่ดึงไว้นะครับ ไหนไหมมันไหลมาข้างหน้าก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าเราจะลงแล้วเราจะลงแล้ว โอ้โหนี่หมิ่นมากเลยนะ หมิ่นมากหมิ่นมากหมิ่นมาก เย้ยน่ากลัว ฉันชิบหายเลย ทางลงกลัว กลัวกลัวท่านผู้ชมกลัว เฮ้ยไปใส่เกียร์โลก่อนละอุ้ยเกียร์โลไม่ได้ด้วยอีบ้าเอ้ย ต้องใส่เกียร์อะไรวะ ต้องคอยแตะเบรกไว้อะอุ้ยเบรกแตกได้เลยนะเนี่ย เบรกแตกได้เลยนะน่ะเกียร์โลไม่มีอะ เราต้องใส่เกียร์อะไรเกียร์ R แล้วกันเนาะ โอ้ยเบรกแตกได้เลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เบรกแตกได้เลยนะแบบเนี้ย มันต้องใส่เกียร์แล้วเขาใช้แบบ ในการดึงแรงช่วยอ่ะ โอ้โหอันนี้แบบ ใช้เบรกล้วนๆนะครับ ใช้เบรกล้วนๆนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมลงทางลัดเลยนะผมลงทางลัดเลยนะ ลงทางตรงเลยนะ ลงทางนี้เลยนะ เออ เออ ชันจัดอุ้ย อุ้ยชันชิบหายเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วลงได้แล้ว อุ้ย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 เบรกแตกได้เลยนะเอาตรงนะท่านผู้ชมรถหนักๆแบบนี้เบรกแตกเลยนะ มันต้องใช้เกียร์ช่วยนะครับ ต้องใช้แรงเครื่องช่วยดึงรถช่วยนะครับ เอาเชี่ยรถตกไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปกันปล่อยไปกัน เพราะเราลงเขาได้แล้ว รถตกเฉยเลยว่ะ เอามาอย่างนั้นเหรอถ้างั้นอ่ะเอาไม่ได้เหรอ แหม นึกว่าจะมาได้เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ เอารถขึ้นก่อนรถขึ้นก่อนเอา หางลงตื้อดื้อดื้อดื้อ อารมณ์ดีจุง อารมณ์ดีชิบหายเลย <laughs> เป็นเลยวะเนี่ย เราสามารถที่จะหมุนมุมกล้องได้ ผมอยากจะมาเกาะข้างหน้าไม่ได้ยังไง เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ผมอยากจะเกาะข้างหน้าเนี่ยเอาข้างหลังก็ได้เอา ข้างหลังก็ได้เอา เอาข้างหลังก็ได้เอาพี่เอา ดึงมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอาไม่โดนอีกอะไรวะเนี่ยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม เอาใหม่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 นะ มันบังเอิญว่ามัน โอ้ย เฮ้ยพลิกคืนดิหันหน้ามาดิหันหน้ามา หันหน้ามาอันนี้คือใช้แรงสลิงดึงอย่างเดียวนะไม่ได้ใช้แรงรถเลยนะครับ เดี๋ยวรถมันจะขึ้นมาเองนะครับไหนแล้วไหนรถมันก็พังไปแล้ว ไหนรถมันก็พังไปแล้ว โอเคเราก็จะดึงขึ้นมาเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะเขามึนอะไรของเขาเนี่ยเราต้องดึงฝั่งนี้ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม แม่ผมกลัวผมตกน้ำเนี่ยลูกพี่เอ้ย ขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่บักฮานี่ไหม <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ยเราวันนี้มันจะถึงไหมเนี่ย ขึ้นมาเฮ้ยมันติดเอาช่างแม่งเถอะเอางั้นไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะไป ผมรู้แล้วผมรู้แล้วยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย นะยกขึ้นเลยช่างมันนะไปอย่างนั้นแหละมา มันชอบอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมา มันชอบอย่างนี้ก็เอามันอย่างนี้แหละเราไปทางไหนวะเนี่ย เลี้ยวซอยหน้านะครับมันชอบอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ พาขึ้นดีๆไม่ชอบเลยฮะ ไอ้หมอนี่นะ โอเคเรากด4 ล้อไปเลยนะครับ เฮ้ยรถไม่ค่อยแรงหรอท่านผู้ชม ขึ้นได้ยังเนี่ยจะขึ้นได้ยังเนี่ย จะขึ้นได้ยังไหนดูดิ เดี๋ยวโอกาสน้องนะ จะขึ้นได้ยังจะขึ้นได้ยัง เฮ้ยเชี่ยน้ำมันเราจะหมด โอ้โหเพิ่งเห็นว่า น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่ น่าจะขึ้นได้นะ หวังว่านะหวังว่านะ หวังว่านะอันนี้ผมหวังนะลูกพี่นะขึ้นให้ได้เถอะนะ ขึ้นให้ได้นะ1 2 3ไป อย่าเลี้ยวดิอย่าเบียงดิขึ้นมา โอ้โหร้อนไม่ตรงว่ะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วมึงไปอะไรอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมก็หาว่าผมรังแกพี่อีก เดี๋ยวเขาก็หาว่าผมรังแกพี่อีก โอ้ยงั้นถ้ามันไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราลากตามหลังมาแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลากกันวิ่งตามหลังมาแล้วกันนะ เอา ไม่ดูทางแล้ว เฮ้ยน้ำมันเราจะหมดว่ะท่านผู้ชมเหลือ80แม่ เหลือ80 ลิตรนะครับท่านผู้ชม ผมว่าซวยอ่ะผมกลัวว่าเราจะซวยเอาอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวรอดตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดตรงนี้นะ มาดูว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะไปครับ เอาแล้วเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วกดสี่ล้อไปเร็ว เอาเร็วเอาเร็วจ้าเอาเร็วโอ้ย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  โอ้ย ทางอยู่ไหนทางอยู่นี่ทางอยู่นี่ อย่าออกนอกทางนะ อย่าออกนอกทางนะเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว ไปเลยเฮ้ยไปได้เฉยว่ะ โอ้ดินดีนะดินแข็งดีนะ ขอบคุณครับ อาจจะไปช้าๆนะครับผม แหมดูข้างหลังดิ มันจะเครื่องแรงนะเนี่ยเฮ้ยหายแล้วเว้ย ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ ล้อสี่เพลาเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ นี่แหละเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วผมไปชนต้นไม้ทำไมวะเนี่ย ปืดไปไปไป เรียบร้อยเรียบร้อย มีแอ่งน้ำอีกแอ่งหนึ่งครับผม ตรงนี้จะเป็นบึงเลยนะครับทุกคน บึงแบบบึงแห้งๆครับผม บึงแห้งแล้งอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับไปให้สุดครับผม ไปให้สุดครับไปให้สุด อย่าไปติดต้นไม้นะพี่นะอย่าไปติดต้นไม้นะ โอเค อีกไกลอยู่นะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะ7 นาทีแล้วโอเค แม่กระจกเราก็เบี้ยวเว้ย เอ้ย ชะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ โอ้โห โอ้ทางแบบมันจัดเลยอ่ะเอ้ย โอ้ โห โอ้โห สภาพหน้าเละจัดๆเลยอ่ะเออดูคันข้างหลังเลย มาให้ได้นะพี่นะมาให้ได้นะ เฮ้ยต้นไม้อีกแล้วโอ้โห แม่งหมุนกล้องหนีที่ไรมันล่อต้นไม้ตลอดเลยอะไรวะเนี่ย เล่นไปเล่นไป เฮ้ยผมว่าเหลือไกลอีกนะท่านผู้ชมเหลืออยู่ไกลอีกนะ ก็ เดี๋ยวปิดวิดีโอเดี๋ยวตัดแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอน เดี๋ยวออกจากตรงนี้เดี๋ยวตัดแล้วกันนะครับออกจากตรงนี้เดี๋ยวตัดเลย น้ำมันเอ้ยน้ำมันจะหมดว่ะ ไม่น่าถึงครับ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่เสร็จว่ะ ภารกิจบ้าบอนี่แม่งไม่เสร็จว่ะ รถผมจะดับแล้วเนี่ย <laughs> จะดับแหล่ไม่ดับแหล่อยู่แล้ว เฮ้ยอย่านะเว้ยเหลือ13แล้วท่านผู้ชม ขออนุญาตกด4ล้อแล้วกันนะทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยเหลือ10ไปแล้วเหลือ10แล้ว โอ้ยดอ เฮ้ยเหลือ7 6ไม่ถึงอีกแล้วโอ้โห โอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โห